โตไหม โอ้ยเกือกน้ำสิพี่น้องเอ้ย ตำหอยแครงพี่น้องมาแซ่บๆนะบ่าวแม็กครับผม หวานเนื้อหวานมากเลย เส้นเขา นัวพี่น้องโอ้โห สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องวังป่ายสู้คู่สู้คนครับผมมื้อนี้เขาได้ตำหอยครางพี่น้องแล้วก็เส้นโอ้ยตำเส้นเส้นเขาอยู่พี่ ว่ากองไว้พี่น้องตำหอยครางน้อยใหญ่ๆพี่น้องโอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนะว่าแม็กเด้อแบบรสจัดจ้านครับมื้อนี้มามามาทางไกลทางไกลพี่น้อง ได้ของแซ่บแล้วมื้อนี้ โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้อง เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวแม็กด้วยครับผม โอ้ยตรงนี้พี่น้องเอ้ยพูดอะ เอ้ย อืม โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บขนาดเลย เมื่อวุ้ยบางเสียนเท่านี้คุณนะ ยั่วๆเลยครับผม จะนั่งจะเต็มพี่น้องเอ้ยมือนี้มึง บอกหอยไหม ตัวใหญ่ๆนะครับผมหอยครางเลยพี่น้อง อืม กูมองไปเดี๋ยวมึงว่า โตไหม โอ้ยเกือกน้ำสิพี่น้องเอ้ย ตำหอยแครงพี่น้องมาแซ่บๆนะบ่าวแม็กครับผม หวานเนื้อหวานมากเลย เส้นเขา นัวพี่น้องโอ้โห กรอบทะลุจอ ปลาแซ่บขนาดพี่น้องเลย เบิ่งเนี่ย บ่าวแม็กล่างยังดีแล้วก็คัดยังดีแล้วพี่พี่น้อง เอาฟอยล์คัดยังดีครับผมโอ้ย แซ่บ ลงน้ำปลาเขาเบา มาแบบเด็ดๆเลยพี่น้องมัน ลวกเส้นเล็กใส่พร้อม โอ้ย จุ่มลงไปพี่น้อง แล้วก็ใส่ปาก นัว ถึกใจ มันสีแบบพี่น้องมันเหลืองไหม อืม บ่หยาบเลยพี่น้องกรุบกรุบ เบิ่งพี่น้อง หอยคาง น้ำปลาร้าถึงๆพี่น้อง โอ้ อืม บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องเมนูนี่ หอยแครงเลยหอยคางเลย อืม บ่แม็กลวกเอาสุกๆเลย มักแบบนี้ครับ บ่ได้มักแบบเป็นเลือดนะมักแบบจังซี่สุกๆจังซี่พี่น้องผมว่ามันแซ่บดีครับ อืม ผัดหน่อยนี่บ่ใหญ่เลย ลงเลยพุ่นน่ะ อืมอืมอืม ปาดโถ หอยใหญ่ โอ้ ได้เรื่องพี่น้อง แซ่บบักคัก ตอนนี้อากาศหนาวพี่น้องโอ้ บ่เซาหนาวแล้วเทื่อ อืม พุ่นน่ะบ่ อื้อหือ จี๊ดจ๊าดฟาดบึ้ม อื้อหือ เบิ่งแหน่พี่น้องมันจะหน่วยยังไงครับ อื้อหือ กระหมู อืม ครับ นัวขนาดเลย เสร็จไหมมอง อื้อหือ อื้อหือ อืม เบิ่งดิล่ะ อืมบักถั่ว ได้มาประมาณ <coughs> กิโลนึงพี่น้อง แบ่งครึ่งกับสะออม แซ่บครับ อืม เบิ่งนะครับ อืม เดือดๆเลยพี่น้อง อืม หมดเลย อืม โอ้แซ่บ ลงทั่วดินบ่ เมื่อซ่อนมาพี่น้อง โอ้ยตัวนี้ ใส่เอ็มเอ็มเลยพี่น้อง อืม เบิ่งไหนพุ่นนะ คำสุดท้าย อืม ปุ๊บกับปุ๊บกับดีขนาดพี่น้อง อืม เมนูเด็ด ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้องเมนูนี่ เอ้าขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผมเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กโอ้ย ขอไม่ขอบคุณขอบคุณหลายๆฮอดหนึ่งหมื่นผู้ติดตามแล้วพี่น้องทางเพจ Facebook สุดยอดเลยครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พบกันใหม่พี่น้องนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อครับผมสวัสดีครับ